วันนี้ผมภูมิใจนะครับที่นำผลิตภัณฑ์จริงๆไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะผลิตภัณฑ์เดิมที่เราจดทะเบียนก็คือ Relax จนกระทั่งต่อมาเนี่ยบริษัทเรามีการพัฒนาคือในรูปฟอร์มที่เราชื่อว่า Lurlaxy เพราะ Lurlaxy ก็คือ Relax เดิมแต่เรา มาปรับปรุงคุณภาพให้มันสูงขึ้นกว่าเก่าขึ้นไปอีก ทีนี้ Lurlaxy เรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นครีมนวดสมุนไพรครีมนวดสมุนไพรของเราเนี่ยจุดเด่นของเราคือว่ามันมีความหลากหลายของสมุนไพรหลายชนิดนะครับอันที่เราปรับปรุงใหม่นะครับผมว่าน่าจะเกิน 5-6 ชนิดโดยที่สมุนไพรเหล่านี้เรามีการใช้สารสำคัญที่เราสกัดออกมาจากนั้นเรานำสารสำคัญเหล่านี้นะครับนำมาจัดเรียงตัวกันใหม่ในภาพที่เราเรียกว่า encapsulate ฟอร์มอยู่ในแคปซูลของมันพอเราฟอร์มเรียงตัวกันอยู่ในภาพ encapsulate เนี่ยก็ทำให้อนูของสารสมุนไพรเนี่ยมันจะเล็กลงในระดับนาโนพอเล็กระดับนาโนตัวนี้เวลาเราทาไปบนผิวเนี่ยนะครับมันสามารถซึมลึกเข้าไปใต้ผิวหนังไปยังจุดอักเสบ แล้วสมุนไพรของเราเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ต้านการอักเสบ มันจึงสามารถไปลดอาการอักเสบยังจุดต่างๆของร่างกายที่เกิดจากการอักเสบต่างๆได้เช่นจากการใช้ชีวิตประจำวันเช่นเราใส่ส้นสูงทำให้ข้อเข่าอักเสบหรือบางทีเกิดจากการใช้ร่างกายแล้วไปเกิดการกระแทกกระทั้นกันโดยหรือการหกล้มนะครับหรือบางทีจากการเล่นกีฬาที่เกิดการปะทะกันแรงๆก็เกิดการอักเสบทั้งนี้รวมไปถึงนะครับการอักเสบจากแมลงสัตว์กัดต่อยไม่ว่าจะเป็นผึ้งนะครับหรือว่าตะขาบคนไทยเราเนี่ยมีปัญหาของการปวดเมื่อยเยอะมากจากการที่บางทีเรายกของหนักนะครับยกของหนักหรือการยกของเราเรามักจะยกโดยใช้หลังเป็นตัวยกก็ทำให้ปวดหลังการที่เรานั่งทำงานในท่าเดิมๆอยู่เป็นเวลานาน ก็เรียกออฟฟิศซินโดรมก็ทำให้เราเกิดการปวดเมื่อยแล้วคนจำนวนเยอะมากก็เรียกว่าไหล่ติดจริงๆมันจะอยู่รักษามันต้องอยู่ตรงบริเวณแถบนี้ของร่างกายตรงรักแร้เนี่ยนะฮะเราเอา Lurlaxy ของเราเนี่ยนะครับเข้ามาแล้วก็พยายามนวดกดเข้าไปในจุดที่มันติดเหล่านั้นนะฮะกดไปแรงๆเลยนะครับเพราะเนื้อครีมเนี่ยมันจะซึมซาบเข้าไปยังจุดอักเสบเหล่านั้นแล้วไปลดอาการอักเสบตรงนั้นลงไปได้คนไทยเรามีปัญหาเรื่องเส้นเลือดขอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตามน่องตามแขนตามขาหรือเป็นกันเยอะมาก Lurlaxy จริงๆแก้ปัญหานี้ได้อย่างได้ผลจริงก็คือเราเอา Lurlaxy เนี่ยนะครับเอามาทาตรงบริเวณที่เป็นเส้นเลือดขอดเลยจากนั้นนะครับให้เราใช้มือเราเนี่ยกดไปแรงๆยังจุดเส้นเลือดขอดเจ้าไขมันที่มันเกาะอยู่ต่างๆเนี้ยมันก็ค่อยจะสลายออกไปเองได้นะครับแล้วตัวนี้ได้ผลอย่างแน่นอนไม่ว่าคุณจะเป็นเส้นเลือดขอดมากน้อยนะครับเพราะว่าถ้าทำทุกวันทุกวันไม่เกิน1 เดือนหายปกติครับ